บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว พิธีการสถาปนาคณะกรรมการสโมสร สี่สิบ สโมสร ภาค สามสามห้าศูนย์ โรตารีสากล จะเริ่มดำเนินการ ณ บัดนี้
สโมสรโรตารีกรุงเทพรัชดาภิเษก ภาค สามสามห้าศูนย์ โรตารีสากล ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยนายกก่อตั้งสุวิทย์ สุทธิวิจิตโต ซึ่งตรงกับในสมัยของอดีตผู้ว่าการภาคโกวิทสุวรรณสิงห์ ปีบริหาร สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สามสิบเก้า นับถึงปัจจุบันเป็นเวลา ยี่สิบแปด ปี ปัจจุบันสโมสรมีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คน มีการประชุมทุกวันอังคาร แบบออนไลน์ทางซูม สาม ครั้ง และแบบออนไซต์ หนึ่ง ครั้ง ทุกวันอังคารสุดท้ายของเดือน ณ โรงแรมปรินสตัน ดินแดง กิจกรรมในสโมสรได้ร่วมกับสภากาชาดไทย จัดร้านแทงโป่งในงานกาชาด และกิจกรรมอื่นๆที่ผ่านมา มอบเครื่องดนตรีไทยสากล และมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดไซน้อย มอบทุนพยาบาลร่วมกับภาค มอบเครื่องมือแพทย์ ร่วมทำกิจกรรมต่างๆกับต่างสโมสร ส่งเสริมชุมชนและจัดงานวันเด็กให้กับชุมชนในเขตห้วยขวาง งานทำบุญประจำปีของสโมสร และนี่คือคณะกรรมการบริหาร ปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หกสิบแปด ด้วยไมตรีจิตแห่งโรตารี่
ครับสโมสรโรตารีกรุงเทพรัชดาภิเษก ปี หนึ่งสองศูนย์ นำโดยนายกทิติพัฒน์สุจิตวานิชผู้ช่วยผู้ว่าการภาคพรทิพาประดิษฐ์สุขถาวร ในปี หนึ่งหนึ่งเก้า นายกทิติพัฒน์สุจิตวานิช ผู้ช่วยผู้ว่าการภาคดรสุมาลัยกองแก้วครับ ครับท่านนายกทิติพัฒน์ของเราได้รับความไว้วางใจนะครับจากสโมสรนะครับให้ดำรงตำแหน่งนายกสโมสร
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องอีกหนึ่งวาระนะครับ
ค่ะ ทำงานยอดเยี่ยมนะคะ ต้องทำต่อนะคะ ยินดีด้วยกับท่านนายกจิตติพัฒน์นะคะ
ครับขอ ครับขอขอบคุณสมาชิกนะครับสโมสรโรตารีกรุงเทพรัชดาภิเษกครับ
และบัดนี้ท่านนายกสโมสรทั้ง สี่สิบ สโมสร จะได้มารวมใจเป็นหนึ่ง จุดเทียนร่วมกัน และกล่าวคำปฏิญาณพร้อมกัน เพื่อจุดเทียนแห่งความมหัศจรรย์ ให้โชติช่วงตลอดปีบริหาร
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า จะปฏิบัติหน้าที่และรับผิดชอบ ตามธรรมนูญและข้อบังคับโรตารี อย่างเคร่งครัด จะปฏิบัติตนด้วยอุดมการณ์ บริการเหนือตน ยึดมั่นในคุณค่าของโรตารี ได้แก่มิตรภาพ การบำเพ็ญประโยชน์ ความหลากหลาย ความมีคุณธรรม และความเป็นผู้นำ จะกระทำการใด จะพิจารณาอย่างรอบคอบ โดยยึดหลักสี่แนวทางว่า เป็นความจริง อิงเที่ยงธรรม นำไมตรี ดีทุกฝ่าย ข้าพเจ้าจะขอปฏิบัติตน ตามรอยพระยุคลบาท แห่งองค์อุปถัมภก แห่งโรตารีในประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงพัฒนาประเทศชาติมาตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ และตลอดพระชนชีพของพระองค์ ให้เกิดประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้าพเจ้าจะทำรงไว้ซึ่งความมีเกียรติ และศักดิ์ศรี ตลอดเวลาแห่งการเป็นนายกสโมสร และการเป็นโรแทเรียนที่ดี ของข้าพเจ้าสืบไป